ก็เนี่ยอย่างพี่ 3 เดือนนี้ก็ปาเข้าไปกับ 15 ETH แล้วตอนนี้คือแบบ คือ เป็นสินทรัพย์ดิจิตอลซึ่งสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้โดยตรงกับผู้ซื้อ สิ่งที่พิเศษคือความเป็นหนึ่งเดียวความมีชิ้นเดียวความหายากคนที่มีทุนทั่วโลกมาให้ค่ากับมันด้วย เป็นช่องทางที่เราจะเผยแพร่ให้คนทั่วโลกเห็นได้เลยไงถ้างานคุณสะดุดหรือโดนใจใครอะไรเงี้ยมันจะไปไวมาก พี่มาจากศูนย์เริ่มต้นจากมีเพื่อนชาวอเมริกันทักมาคุณรู้จัก NFT ไหมถ้าคุณ apply เสร็จอ่ะคุณบอกผมผมจะซื้อชิ้นหนึ่งอันนี้คือจุดประกายเรา <laughs> ว่าเฮ้ยจะซื้อชิ้นหนึ่งเลยเหรอใช่ไหมงั้นเดี๋ยวจัดเลย เราก็ไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมันให้รออะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้าไปดูงานว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยรู้แค่ว่าจะทำให้เสร็จแล้วจะขายอีตอนเนี้ย <laughs> แค่นั้นเอง หลังจากนั้นก็คือเข้าไปดูที่ SuperRare ก่อนงานของมิสเตอร์มิซังมันเป็นแอนิเมชันเคลื่อนไหวสั้นๆมันขายไป 500,000 เหรียญน่ะเอ้ยมันตลาดมันขนาดนี้เลยอะไรเงี้ยคือตอนนั้นมูลค่าก็ส่วนหนึ่งแล้วเรารู้สึกชอบอ่ะเราอยากทำแบบนั้นอ่ะเราก็เลยติดไฟเลย ตอนแรกที่สมัคร wallet ก็งงติดไปเป็นอาทิตย์อ่ะการเข้า SuperRare มันก็ยากไงทีนี้มันก็เริ่มท้อเยอะท้อหลายๆรอบเราไม่รู้อะไรเลยก็เข้าไปขาย Ethereum คืออะไรแล้วก็มันราคาเท่าไหร่มันต้องเรียนรู้เองหมด คือตอนแรกๆก็อยากจะซื้องานก่อนมีอาจารย์ท่านหนึ่งเอ้ยพี่ผมอยากซื้องานพี่อะไรเงี้ยขายเท่าไหร่อะไรเงี้ยแกก็ขายมา 6,000 พร้อมงานจริงด้วยก็เลยซื้อของแกมาพอผมโพสต์งานครั้งแรกบ้างแกก็เข้ามาซื้อบ้างเอ้ยมันดีใจอ่ะมันมีคนทั้งที่รู้ว่าเขาจะซื้อเราก็ไปอวดคนอื่นได้ละไปอวดใน Twitter ขายได้แล้ว แล้วเราก็เริ่มลองเอางานจริงตัวเองมาลงบ้างราคาค่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจาก 7-8 พันเป็น 20,000 20,000 หลังๆก็มีคน 25,000 เราก็แต่เรายังไม่มีจุดหมายตอนนั้นอ่ะ พอหลังจากนั้นก็เพื่อนชาวอเมริกันย้อนกลับมาบอกเอ้ยงานคุณถูกมากเลย <laughs> ไปดูเว็บไซต์นี่ดิเขาขายกันเป็นพันเหรียญขึ้น 2,000 เหรียญขึ้นเรา fail มากเลยตอนนั้นเฮ้ยแสดงว่าเป้าหมายเรายังไม่ไกลพออะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าวางแผนอย่างนี้ให้ run ไปที่ Foundation ให้ได้ก่อนลงงานเป็น fine art เลยชิ้นเดียวตั้งไปเลยก็คือ1 Ethereum ก็ประมาณแสนกว่าบาทลงปุ๊บก็พยายามโปรโมทใน IG สรุปมีเพื่อนอีกคนนึงที่เขาเป็น collector เมืองไทยเขาก็ bid ไปแรกก็คือแสนนึงบอกดีใจมากคือแบบเหมือนเราก้าวข้ามกำแพงอะไรบางอย่างแล้วมีคนสนับสนุนนะพออีก2ชั่วโมงมีฝรั่งมา bid เป็น 1.2 ก็แบบทำให้เราโล่งมากว่าไอสิ่งที่เราคาดหวังมันมาถูกทางอะไร แต่หลังๆมานั่งดูงานคือแบบทุกคนแบบราคาสูงได้หมดเพราะว่าคนอีกระดับหนึ่งเขาซื้อได้ขอให้เขาแบบโอเคอ่ะคือทำการบ้านเยอะเหมือนกันถึงจะเข้ามาตั้งราคางานนะ สมมุติว่าถ้าเราเปิดมาปั๊บเท่านี้ละหลังจากนี้เราไม่มีลงแล้วนะก็คือต้องขึ้นแต่ถ้าคุณเปิดสูงปุ๊บแล้วมันรันไม่ได้แล้วคุณมาลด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 แล้วขายมันก็จะเป็นความรู้สึกอีกแบบนึงมันจะมี history บอกเลยว่าเราลดเราขึ้นเราลดในนี้ตลอดเพราะฉะนั้นบางคนในนั้นเขาก็จะเริ่มแค่ 0.1 0.2 บางคนเริ่ม 0.5 ไปจบที่ 3 ETH ก็มีสุดยอดตรงเนี้ยคือถ้างานมันโดนจริงแล้วมันไปไกลแต่ว่ามันก็ต้องวัดอีกมันอาจจะไม่มีคนซื้อก็ได้ รู้จักรอได้ คือไม่ใช่ว่าลงไปอาทิตย์2อาทิตย์เดือนนึงแล้วขายไม่ได้ แล้วเราก็แบบงานไม่ดีเลยไม่เอาอะไรเงี้ย คือต้องรอรู้จักรอ มีเคสสำคัญมากเลยของพี่อะลงขายไป 2 ชิ้น 1 Ethereum ใช่ไหมครับ ลงมาประมาณอาทิตย์หนึ่งเฮ้ยเราต้องการมากกว่านี้ เราไม่อยากรีบขาย เราปรับเป็น 5 ทีนี้มี collector แบบ top ของ SuperRare ที่ติด1ใน 5 แชทมาบอกว่าฉันดูอยู่ อย่าเพิ่งขึ้นรถแล้วเขาจะซื้อ 2 ชิ้น ทีนี้เขาก็เลยซื้อไป 2 ชิ้น ก็กลายเป็นว่าแล้วไปทวิตเสร็จปุ๊บมีคนมาซื้อต่ออีก หลังจากนั้นก็มันก็ยาวอ่ะ พอทำแล้วก็รู้แล้วอ๋อมันคนมันซื้อทุกวันเลยซื้อมันซื้อแล้วมันติดอ่ะมันยุคของศิลปินโดยแท้เลยคือแบบงานดีอ่ะขายได้แน่นอน ไม่อยากให้เรียกเป็นอาชีพอ่ะพี่ก็ทำศิลปินเป็นอาชีพ อันนี้เป็นแค่ช่องทางการขาย คือมันไม่จำเป็นจะต้องไปยึดตรงเนี้ยคือเราทำงานของเราปกติอยู่แล้วไงมันถือว่ามันเสริมแบบ 100%แล้วกัน บางคนไม่ต้องแบบขายได้ดีร่ำรวยอะไรก็ได้ แต่ว่าขอให้แบบได้ทำอะไรดีๆตลอดอ่ะบางคนเขาคิดแบบนั้นก็พอแล้วแล้วมันมี connection มาใหม่ตลอด เป็น connection ที่มันเป็นสากลเลยไง อย่างผมขายงานได้ผมช่วยซื้อหมดเลยนะ ก็คือแบบเราแบบจะแอบตื่นเต้นแทนคนมันต้องดีใจมากนะเลย <laughs> คือแบบเราดีใจก็คือรู้สึกว่าให้ก่อนที่จะเอาที่จะรับไม่ใช่ว่ามาถึงขายขายขายอย่างเดียว มันต้องแชร์คนอื่นด้วย ทีเราเห็นคนอื่นเราใจร้อน แต่ความใจร้อนก็ทำให้เราไปได้ดีเหมือนกัน เราเห็นแล้วเรามีไฟแล้วเราอยากทำงานให้ดีขึ้นมาอีกกลายเป็นว่ามันผลักดันเราไปอีก พัฒนาได้ก็ทำดิเออทำเลย แต่ถ้ารู้สึกเครียดมากหรือท้อมากก็ให้ผ่อนบ้างแค่นั้นเอง สำหรับคนที่กำลังเริ่มครับหมายถึงว่ากำลังสับสนนะเราไม่รู้ว่าเขาไปกันถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยเริ่มต้นก็คือแบบใจเย็นๆก่อนอ่านข้อมูลไปศึกษาเรื่องเหรียญให้ดีว่ามันยังไงมีความเสี่ยงอะไรแล้วก็สมัครแล้วก็รอแล้วทีนี้ก็เข้าไปดูงานในเว็บไซต์เยอะๆว่าเป็นยังไงบ้างควรจะทำแบบไหนแล้วก็ลองทำงานดูก่อนเปิดมาแรกอ่ะ300 บาทสมมุตินะหมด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 อย่างเงี้ยแล้วมัน happy ไงเออแล้วค่อย run ไปเรื่อยๆ ยังไงก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาครับ คนเรามันแค่ขาดโอกาสนะบางทีอะแต่ว่าทีนี้เราก็ค่อยๆหาโอกาสดู ให้กำหนดเป้าหมายให้ชัดว่าเราต้องการทำอะไรแบบไหนอะไรเงี้ย ใช่ แล้วโอกาสจะเป็นของเรานั่นแหละ
ถ้าใครยังสนใจในเรื่องนี้ และอยากรู้เคล็ดลับการสร้างเงินล้านอย่างเจาะลึก ห้ามพลาด EP หน้าเราจะมาลงลึกในเรื่องนี้กัน